กลับและตัวเอง
ไหนหันหน้ามาดิเบบี้ สวยทำท่าสวย เออ
ทำยังไง
ทำไม่ได้สวยทุกวัน
สวยอยู่แล้ว
วันนี้มาคุณมิโอแล้วก็วันนี้วันแรงงานวันที่ 1
วันแรงงาน
เอาก็จริงอ่ะ
เราหยุดงานเราเป็นผู้ใช้แรงงานไม่ต้องทำงาน
เราไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานนะคะ
เออ กินอะไรมั่งเนี่ยอันนี้
มันกำลังเป็นเศษซากแล้วค่ะยำหอยนางรม
หอยนางรม ยำหอยนางรม
ไม่มีใครกินบ้างเนื้ออยู่ตรงนี้อะ
อ๋อไม่เราชอบแทะว่ะ
ไหนเบบี้
ชอบแทะก้าง หม่ำอยู่หม่ำหม่ำไม่สน
ถ่ายคนถ่ายด้วย เห็นปะ อ่ะน้องโอถ่ายดิ ถ่าย
นี่มากับเบบี้
วันนี้ควงเราวันนี้ควงเรา
นี่ควงเบบี้
โอ้โห
ต้องทำท่าโค้งให้ดูด้วยนะแหมเกินไปแล้วอ่ะมามา
มาม่ากินอย่างเดียว
มามากินอย่างเดียว
มาม่ากินอย่างเดียว
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
หนูน่ากินกินอย่างเดียว
วันนี้ฝนตกเลยออกไปนั่งเลยอดไปนั่งริมน้ำเลย
มาม่าเข้าไหมคะ
เฉียดเลยมาไม่ได้เลยวันนี้รถติด อย่างแรง
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
รถติดอย่างแรง
อ่ะพอยัง
อ่ะกดเก็บเลย